เข้ามาใหม่ครับ นี่ นี่ต้องบอกว่านี่ สีชมพูนะครับ อันนี้สีชมพู อันนี้สีม่วงนะครับ มาสองระยะนะครับ เป็นคันของอีกะ อีกะ ไอกะ นี่นะครับ ระยะเมตรสองนี่ปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีเฉพาะเมตรห้ากับเมตรแปดนะครับ ตัวนี้เมตรสองตัวนี้เมตรแปดมีทั้งสองสีเมตรสองก็จะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ แล้วก็เมตรแปดก็จะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีม่วงเช่นกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยราคาถูกมาก สามร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็น อีกะรุ่น Slimline นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมายกเวทกับ ตะกั่วเม็ดใหญ่ ใหญ่นะ ถ้าเทียบกับ นิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางก็ได้ข้อกว่า น้ำหนักก็ถือว่าประมาณ สี่สิบ กรัม สี่สิบห้า กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ มากันต่อพอดีลูกค้าเข้าร้านครับ ตัวนี้ก็ มีทั้งสองสีนะครับ สองสีรุ่นเมตรสองก็สองสี เมตรแปดก็สองสี สองสีนี้ก็คือสีชมพูกับสีม่วงนะครับ ตัวนี้ระบุข้างกล่องกันไหมว่า ยาวเท่าไหร่ เวทเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นคันเบ็ดอีกะ ด้านนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ระบุนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ระบุ ลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าใน ในระยะเมตรสองนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้กล่องก็จะยาวกว่า รุ่นอื่นๆนะครับ ฮะ อ่า คันก็ยาวครับ ดูครับ อ่ะ แกะออกมาละ เก็บกล่องไว้ก่อน น้ำหนักถือว่าเป็นไงบ้างคุณไม้ เบาอยู่นะ อ่ะ ลองจับดิ อ๋อ เวทมาลงที่ด้ามจับนะครับ เวทมาลงที่ด้ามจับดูลักษณะด้าม ด้ามคันนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องหมุนตูดมันหน่อยนะครับ เวลา ของเข้ามาใหม่ เขาก็จะคลายน็อตหลวมๆหน่อย เราก็ต้องเช็คทุกครั้งนะครับ เช็คทุกครั้ง ดูลายเนื้อแบงค์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดู นี่นะครับ นี่ ตรงนี้เขียนว่าอีกะ เนื้อแบงค์เป็นพันเกลียว ลายเกลียวนะครับ อ่า หมุนหน่อย อ่า นี่ครับ เขียนว่าอีกะ ยี่ห้อเดียวกับคันตกปลาเลย นะ ตรงนี้เขียนว่า Slimline หนึ่งสองศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้รูปกุ้ง รูปกุ้งนะครับ นะ ยาวมาเรื่อยๆ ตรงปลายจะมีขีด จุกก็เป็นจุกพลาสติกทั่วไปนะครับ อ่ะ แกะเลย ดูตุ่นเนื้อแบงค์คันก่อนไหมว่าเป็นไงบ้าง แข็งมาก ของใหม่ครับ ของใหม่ แข็งมาก แข็งจริงอะ่ะ <laughs> ใครที่แกะยากนะ แนะนำนะครับ ค่อยๆดึงนะ เดี๋ยวปอกคันมันจะแตก อ่ะ ลองดูดิ เออ หลุดละ เมื่อกี้เอาไป เอาไปแบบฟาดกับกำแพงมานิดนึงครับ ออกเลยครับ <laughs> พูดเล่นนะ อ่ะ มาดูปลาย ปลายเป็นปลายแบบไหน ปลายผ้าครับ ไม่มีแบริ่ง ปลายน่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ปลายน่าอยู่อยู่ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นปลายผ้านะครับ ผ้าธรรมดา นะฮะ ปลายก็ท่อนปลาย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่ะ ชักออกมาก็เป็นแบงค์เกลียว ลายเกลียว มีกี่ท่อนเอ่ย สามท่อนในระยะเมตรสอง สามท่อน เมตรสอง นะฮะ เดี๋ยวคุณไม้ไปยืนนี่ อ่า เวทเป็นไงบ้าง เวทแข็งเหรอ เวท เดี๋ยวนะ จับ จับ จับเองดีกว่า โอ้ แข็งกระโดกเลย แข็งแบบมาเป็นแท่งเลย เห็นไหม มาเป็นแท่งเลย เอาใส่ตะกั่วให้ผมหน่อย นี่นี่ตะกั่วอยู่นี่ ใส่ตะกั่วเลย ตัวนี้เมตรสองนะ สีชมพู เมตรสองสีชมพูนะครับ อ่า ตัวนี้จะสีม่วง ดูนะครับ ชมพูกับม่วง ดูด้ามครับ นี่ครับ สีจะต่างกันนะครับ ชมพูกับม่วง มันก็คือสีชมพูบานเย็น เอาลาลากไปก่อน เดี๋ยวดู โอ้ มาตรงนี้ดีกว่า จะเห็นปลายคัน อ่ะ ตึง ตึง ตึงสาย อันนี้ตึงแล้วนะ ก็ <coughs> โทษนะครับ ก็พอตึงปุ๊บก็รู้สึกตึงมือเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ ตึงมือเมตรสองก็สั้นๆ สามท่อนนะครับ เป็นคันสามท่อน อ่ะ เรายก ยก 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 อ่า นี่ ดูครับ ความโค้งของคัน การลงของคัน เดี๋ยวให้คุณไม้ถือดีกว่า อ่ะ คุณไม้สัมผัสแรกไง ลอง ลองเอาขนานก่อน พอเราตึง ตึงแล้วเป็นไงบ้าง อ่ะ ตึง ตึงยังไง เดี๋ยวให้ดู ตึงไง ตึงก็ รู้สึกนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรายกยกยกตึงอะ เป็นไงนั่ง เป็นไง ลอยละ ตะกั่วลอย ตะกั่วลอย ดูความโค้งของคันครับ ราคานี้นะ ราคานี้นะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะ เมตร เมตรยี่สิบนี่ สำหรับมือใหม่ก็ได้ มือใหม่ดีกว่า บอกได้เลย ปลายลง ท่อนสองนี่ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มแข็งขึ้นมา ท่อนสามนี่ก็ จะบอกว่าเวทอะไร เวทแข็งดีกว่านะ จะเวท L L ก็ไม่ได้ L L นี่คือปลายมัน อ่า เวท M M ของเบ็ดตกปลาก็ดูความโค้งของคันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มุมนี้แหละยกสูงประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคนะ อันนี้ระยะเมตรสองมีสามท่อน เวทประมาณที่เห็นเลยนะครับ โค้งลงอย่าง อย่างที่เห็นนะ ชอบก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาดูระยะเมตรแปดสีม่วงกัน คันจะมีแค่สองสีนะครับ เมตรสองก็สีม่วงกับสี สีชมพูนั่น นะฮะ เมตรแปดก็สีม่วงแล้วก็สีชมพูเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเมตรแปดดู ว่าตัวนี้มันจะมีกี่ท่อน น่าจะสี่ท่อนนะ ตัวนี้น่าจะสี่ท่อนนะครับ คัน Ika Slimline ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงเลย พร้อมส่งไม่เกินห้าร้อยนี่ก็ถือว่าเท่าไหร่นะ สรุปว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่า พร้อมส่งนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โห สีม่วงสวย สีม่วง ม่วง ม่วง สวย นี่ครับ ม่วงตามที่เห็นเลย ตัวนี้ก็ Slimline หนึ่งแปดศูนย์ ต่างกันที่สี ต่างที่ระยะความยาว ดึงเลย ดูจุก เนื้อแบงค์แบบเกลียว ด้ามมันพอๆกับ ไม้จิ้มฟัน แต่ตัวนี้มันลงสีให้เรา โอ้ ตัวนี้ยาวสวย ท่อนแรกสีม่วงนะครับ นะท่อน ท่อนโคน แล้วมา ท่อนที่สาม ต้องเรียกว่าท่อนที่สามนะครับ ท่อนที่สาม ตัวนี้ก็เป็นพันเกลียวสีดำ สีดำ ท่อนที่สอง ท่อนที่สองครับ เป็นเกลียว ท่อนปลาย ว่าไปก็คือเหมือนโซลิดเนาะ กราไฟต์ตัน คาร์บอนตัน นะฮะ ปลายผ้าครับ ปลายก็ประมาณเท่ากันนะ ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ตะกั่วกัน น้ำหนักเป็นไง เวทเป็นไง โอ้ นี่ครับ เห็นไหม ไปเฉพาะปลายเลยนะ ท่อนสอง หนึ่ง สอง มา ท่อนสามลงเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเวท เวท L L ขึ้นแข็งอะ เวท L ขึ้นแข็งเลย L ไม่ ไม่ ไม่ย้วยเลยนะ ไอตัวนี้แบบสับแน่นๆเลย ถ้าสายสับ สับวัดอะ <laughs> แน่นๆเลยครับ แข็ง เมตรแปดน่าเล่น สำหรับตัวผมนะ เมตรสองก็สำหรับคนสั้นๆอะ ชอบแบบใกล้ๆอะ เล่นเมตรสอง แต่เมตรแปดนี่สายวัดสายยกนี่ ผมว่าตัวนี้มียกลอยอะ ดูครับ ดูปลายนะ ผมสะบัดให้ดู เนี่ย ถ้า ถ้าปลายนิ้ว ปลายนิ้วนี่แทบ แทบจะไม่ค่อยไปเลย ปลายนิ้วกระตุกนะ ไปเฉพาะปลายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ ใส่ตะกั่วกัน ปึ๊บ ขอสัมผัสแรกที่ได้จับ สัมผัสแรกที่ได้ตึง พอได้ตึงปุ๊บ อ๋อ ตัวนี้ปลายรู้สึกมีความอ่อนกว่า เซนส์มันจะ บอกง่ายๆ เซนส์มันจะรับรู้ช้ากว่าเมตรสองนะครับ เซนส์รับรู้ช้ากว่าเมตรสองนะ เมตรแปดนี่พอ พอเราขึ้นอย่างนี้นะ พอตึงมือปุ๊บ เราต้องดูที่ปลายนะครับ พอชั่งปุ๊บ เราต้องดูที่ปลายคันละ ปลายก็คือท่อนแรกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตึงละ ถ้าชั่งกุ้งก็ตึง ตึง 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 พอลักษณะยก ค่อยๆยกนี่เราจะรู้สึกได้ละ ถึงแรงน้ำหนักของตะกั่วนะครับ โอ้โห ตัวนี้ตะกั่วก็ลงประมาณนี้ ตะกั่วก็ลงประมาณนี้นะครับ นี่ดูคัน โค้งเป็นไง อ่ะ คุณไม้ลองยก ให้คุณไม้ยก เดี๋ยวเราจะดูภาพมุมกว้างๆกัน ภาพมุมกว้างๆ นี่คันสีม่วงนะครับ ท่อนแรกจะเป็น ท่อนแรกมันจะสีม่วงท่อนด้ามจับนะ ต่อไปก็เป็นสีดำนะครับ ระยะ หนึ่งจุดแปด ยกเลยครับ รู้สึกไงบ้าง ตั้งแต่ตอนยกอ่ะ ปลาย เราต้องสังเกตที่ปลายนะ เราจะไปดูตรงกุ้ง ดู ดูตรงเขาเรียกว่าอะไร ตะกั่วไม่ได้ ต้องดูที่ปลาย ลองสังเกตเวลาเราชั่ง ใช่ไหม เราจะไม่ค่อยรู้สึก เราต้องดูที่ปลาย ปลายมันจะลงก่อน อ่ารู้สึกช้ากว่าเมตรสองนะฮะ ตัวนี้คือ Ika Slimline นะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท อ่ายกลอยเลยจ้า ดูความ ความโค้งของคันครับ เห็นไหมครับ ท่อน หนึ่ง มาถึงท่อนสอง มาถึงท่อนสาม โค้งประมาณนี้ครับ เวทถือว่าเวทเวท L ขึ้นขึ้นแข็งเลยนะ ลงน้อยมาก ลงน้อย สายแข็งแข็งนี่แนะนำตัวนี้ ตะกั่วลอยนะครับ ตะกั่วลอยพื้นครับ นี่นะครับ เอาละสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เพจร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา กับคัน Ika Slimline นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบ ค่าจัดส่ง แปดสิบ บาทนะครับ ก็เป็น สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือประมาณอย่างละไม่ถึง สิบ คันละ ช่วงก่อนมาหนึ่งลัง แล้วเราเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวคันนะครับ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ ไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะลงคันโนบิ โปรแม็กนะครับ โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย